วันนี้เราจะมาทำชานมเย็นนะคะ อุปกรณ์ของเรา อันนี้แก้วใส่น้ำแข็ง แล้วก็แก้วตวงเป็นแบบเป็นออน แล้วก็ชาเย็น ผงชาเย็นของเรานะคะ แล้วก็นมจืด นมข้นหวาน แล้วก็ข้างในนี้คือแบบเติมน้ำร้อนเข้าไปแล้วรอบนึง แล้วทีนี้เราจะไปต้มกันนะคะ ปิดไฟเรียบร้อยแล้วก็เอาใส่แก้วค่ะ เปิดไฟแบบสุดเลย แล้วรอให้เดือดค่ะ ปิดฝาไว้ เพื่อไม่ให้แบบมันกระจาย ฝาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วก็ปิดเลย สีชาเข้มข้นมาก เราก็ได้สีชาที่เข้มข้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาใส่นมข้นหวาน เราจะเทนมข้นหวานแค่ครึ่งออน นะคะ แล้วเราก็ใส่นมจืดนะคะ ไปประมาณ 1 ออนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็คนกัน คนนมจืด เราคนนมข้นกับนมสดเรียบร้อยแล้วเราก็เทค่ะ เลย แล้วก็คนค่ะ ใช่ไหม แล้วก็เทใส่แก้วใส่น้ำแข็งค่ะ และแล้วเราก็ได้ชาไทยนมเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากเลย